ทุกคนมาพบกับผมยอดการ์ตูน roblox เรียนรู้เหมือนเคยนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาต่อ EP 2ให้นะครับมา นี่ผมเผลอตกลงมานะครับ ซูมเอาดีกว่า สะดวกดี น่าจะไม่พอแล้วอะ นี่อะไรเนี่ย เราลองมาเล่นแบบนี้กันดู มา โอ้ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่ EP 2นี่แหละ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ เพื่ออะไรนะ เพื่อในการที่เราน่าจะมุ่งหน้าไปถึง100,000 sub ด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดเตือนหนึ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา อ้อก่อนไปนะ เรา มี การสอนมาให้อีกหนึ่งอย่าง ซึ่งการ์ตูน roblox เรียนรู้ ก็จะมาสอนให้คุณนั้นได้รู้ว่า การวิ่งขึ้นบันไดอาจจะทำให้คุณนั้นล้มแล้วหัวแตกได้ เพราะฉะนั้นคุณนั้นก็ต้องขึ้นเบาๆนะ ไม่งั้นจะล้มลงมาหัวแตกแบบนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ